สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับวันที่ 19 กรกฎาคม 64 นะครับ เวลาอัดคลิปตอนที่เวลา 11:15 น.นะครับ วันนี้คลิปมาช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมไปเลเซอร์รอบดวงตามานะครับ มันก็ทำให้ลืมตาไม่ค่อยขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยมาทำรายการให้กับนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับ จะได้มีแผนการลงทุนซื้อขายทองคำได้อย่างถูกต้องในอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ผมต่อไป โอเค ก่อนอื่นเลยครับ เราคงต้องย้อนกลับไปนะครับ เมื่อเดือนมิถุนายน 64 หลังจากที่ทองคำเนี่ยมันปรับตัวลงอย่างหนักนะครับ จากราคา 1,916 เหรียญ จนลงมาถึงราคาประมาณ 1,750 เหรียญ แล้วก็มีข่าวการให้สัมภาษณ์ถึง 5 กูรูทองคำนะครับ ว่ามีการปรับมุมมองใหม่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันจะเป็นขาลงสมบูรณ์ แต่ผมก็ได้แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยได้ฟังนะครับ ให้ย้อนไปหาฟังวันที่ 21 มิถุนายน 64 นะครับ ผมพูดเอาไว้ในคลิปนั้น จากคำพยากรณ์ของวันที่ 21 มิถุนายน 64 เนี่ยนะครับ ผมเคยพูดเอาไว้ว่าทองคำเนี่ยมันจะมีการปรับตัวขึ้นมานะครับ ถึงกรอบราคา 1,830 ถึง 1,840 เนี่ยภายใน 27 วันนะครับ ก็สุดท้ายครับทองคำครับเมื่อที่แล้วครับก็ขึ้นมาได้นะครับ ก็สูงสุดเลยนะครับที่ราคา 1,834 เหรียญนะครับ เรียบร้อยแล้ว แสดงความยินดีหน่อยครับ ตึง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 นะครับสำหรับชาวดอยนะครับ ทุกท่านที่ สามารถหลุดออกจากดอยมาได้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับ ปัจจุบันครับทองคำก็มีการย่อตัวลงมาตามธรรมเนียมแล้วนะครับ ก็ลงมาป้วนเปี้ยนที่ราคาประมาณ 1,812 เหรียญพร้อมค่าเงินบาทที่ระดับราคาประมาณ 32.88 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ค่าเงินบาทตอนนี้อ่อนมากเลย แต่ที่สำคัญกว่านั้นครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ทองคำเนี่ยมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันผ่าน 1,809 เหรียญขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ ตอนนี้ก็มาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์เนี่ยได้นานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกัน คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ 19 ถึงวันที่ 23 กรกฎาคม 64 นะครับจะมีดังนี้ เอาข้อที่ 1 ก่อนเลยนะครับ ขอประกาศอย่างเป็นทางการก่อนว่าตอนนี้นะครับทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์แล้วนะครับทั้งระยะกลางบวกยาวแล้วก็ยาวใหญ่นะครับ ข้อที่ 2 ครับ สิ่งที่นักลงทุนครับจะต้องจดแล้วก็จำเอาไว้ให้แม่นนะครับในอาทิตย์นี้ครับก็คือว่า จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับปัจจุบันนะครับมันย้ายตำแหน่งมารอที่ราคา 1,800 เหรียญ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,760 เหรียญนะครับจดเอาไว้เลยครับ จุดสับขาหลอกที่ทองคำจะเป็นขาลงระยะกลางได้เนี่ยอยู่ที่ 1,800 แล้วจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ 1,760 เหรียญต้องแปะหน้าคอมเอาไว้ให้ดีเลยนะครับตรงจุดนี้ ข้อที่ 3 ครับ จากข้อ 2 ครับ เมื่อกี้เราเลยทำให้ทราบว่า มีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับที่มันจะเกิดขึ้น เอาอย่างแรกเลยนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันยังยืนเหนือราคา 1,800 เหรียญได้อยู่ ทองคำเนี่ยจะยังมีแรงซื้อบายนะครับกลับขึ้นไปอีกนะครับจนไปถึงระดับราคาประมาณ 1,820 ถึง 1,825 เหรียญเนี่ยเป็นกรอบแรก แล้วก็กรอบราคา 1,840 ถึง 1,845 เหรียญเนี่ยเป็นกรอบที่ 2 นะครับฟลุกจริงๆนะครับรอบนี้เนี่ยอาจจะไปแตะถึงราคา 1,860 เหรียญเลย อย่างที่2นะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดลงต่ำกว่าราคา 1,800 เหรียญลงมาได้ มันก็จะเกิดสัญญาณเทขายเซลล์นะครับของระยะกลางเนี่ยมันก็จะเริ่มทำงาน จะทำให้ช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนสถานะเนี่ยจากเทรนขาขึ้นสมบูรณ์เนี่ยกลายเป็นสถานะ sideway ทันทีนะครับเพราะว่าขาลงระยะกลางทำงานแต่ว่าขาขึ้นระยะยาวบวกยาวใหญ่เนี่ยมันก็ทำงานสวนทางกันอยู่ ฉะนั้นแล้วนะครับทองคำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะย่อตัวลงนะครับไปแต่ระดับ 1,770 ถึง 1,780 เหรียญถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา 1,800 เหรียญลงมาได้ และยังมีโอกาสที่จะลงไปทดสอบด่านราคา 1,760 เหรียญเลยด้วยซ้ำนะครับเพื่อที่ว่าจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะยาวแต่ในอาทิตย์นี้เนี่ยคาดว่าคงยากนิดนึงนะครับ ข้อที่ 4 ฉะนั้นแล้วครับกรอบทองคำในอาทิตย์นี้ครับมันจะวิ่งในกรอบราคา 1,800 ถึง 1,825 เหรียญนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำก็จะวิ่งต่อข้างนั้นทันที ข้อที่ 5 ครับ สรุปให้ในช่วงแรกนี้ก่อนนะครับว่าทองคำเนี่ยมันเพิ่งเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับอาทิตย์นี้ความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย นักลงทุนเนี่ยควรเลือกยืนข้างฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนจะปลอดภัยกว่านะครับต่อให้ทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา 1,800 เหรียญลงมาได้แต่มันก็ยังเหลือด่าน 1,760 เหรียญอยู่ดีนะครับย่อลงมาอีกนะครับก็น่าจะทยอยเข้าซื้อ buy เอาไว้น่าจะเหมาะที่สุดสำหรับในอาทิตย์นี้ โอเคจบในช่วงแรกนะครับ ในส่วนของท่านที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับผมก็บอกเสมอนะครับนะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือไลน์เข้ามาถามได้แล้วกันนะครับที่เบอร์นะครับ 065 942 5654 นะครับหรืออีกเบอร์หนึ่งครับ 093 692 5456 นะครับ ID Line ผมนะครับเติ้งนะครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับนี่คือ ID Line ผมนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากลงทุนทองคำแบบ Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนนะครับตอนนี้ท่านอาจจะเทรดทองแท่งอยู่อาจจะเทรดทองในรูปแบบของอื่นๆอยู่นะครับก็ถ้าอยากจะมาเรียนรู้เรื่องของ Gold Spot นะครับรวมถึงเรื่องของ Technical Graph นะครับก็ตอนนี้ผมทำคลิปเอาไว้ให้ทั้งหมด10คลิปนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับสอนฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เทรดเป็นอยู่แล้วนะครับอยากจะเข้ามาอยู่ ในก๊วนเดียวกันนะครับเพื่อพูดคุยกันนะครับทางโบรกเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นให้นะครับสำหรับท่านที่ย้ายค่ายมานะครับหรือว่าลูกค้าใหม่ก็ตามเนี่ยนะครับเปิดพอร์ต 1,000 เหรียญแรกนะครับทางโบรกเนี่ยให้เครดิตโบนัสเลยนะครับ500 เหรียญแล้วก็ฝากเงิน 1,000 เหรียญต่อไปครับรับโบนัสเครดิตครับอีก200 เหรียญรับไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าท่านจะได้รับครบ 10,000 เหรียญต่อคนต่อท่านนะครับนี่คือโปรโมชั่นดีๆที่ทางโบรกสปอนเซอร์เขาก็แนะนำมานะครับแล้วก็ฝากบอกต่อกัน สุดท้ายครับก็สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเทรดนะครับทางโบรกเขาก็มีEA นะครับหรือว่าระบบเทรดอัตโนมัตินะครับที่เรียกว่า robot เนี่ยนะครับทำการซื้อขายทองคำให้นะครับก็ตอนนี้เรามี2ตัวด้วยกันก็คือค่าเงินยูโรกับทองคำนะครับก็อย่างเช่นเคยครับบอกแล้วว่าเราก็จะมาสรุปนะครับผลประกอบการของ robot ให้ในทั่วอาทิตย์นะครับเพื่อที่ว่านักลงทุนเนี่ยจะได้นำไปใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนในเรื่องของระบบเทรดอัตโนมัตินะครับ อ่ะผมให้ดูนะครับถ้าเกิดใครยังจำกันได้เนาะผมถือนิ่งๆเลยนะครับชื่อเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตอนนี้กำไรขึ้นมาที่800กว่าเหรียญแล้วนะครับ แล้วก็นี่ก็คือสรุปให้นะครับ ปัจจุบันก็ตอนนี้ก็ขาดทุนอยู่ประมาณ 34 เหรียญนะครับก็กำไรประมาณ800 กว่าเหรียญนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็ เชื่อว่าหลายท่านทุกท่านคงดูเป็นอยู่แล้วนะครับโอเคนี่ก็คืออัปเดตให้นะครับแล้วก็จะมาอัปเดตให้ทุกอาทิตย์นะครับไม่ต้องกลัวครับพอร์ตนี้จะอยู่กับเราไปเรื่อยๆเลยนะครับกำไรก็คือกำไรนะครับขาดทุนก็คือขาดทุนนะครับไม่มา make ไม่มาโกหกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่มีการถอนนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับก็เดี๋ยวจะถอนกำไรแล้วก็จะมา run ให้เห็นต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคจบ มาดูในช่วงสุดท้ายกันนะครับ แผนการซื้อขายทองคำ นะครับในรูปแบบของ Gold Spot นะครับก็จะมีดังนี้นะครับ ผมเอาบอกภาพรวมก่อนละกันนะครับภาพรวมเนี่ยนะครับทองคำบอกไปแล้วว่ามันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ฉะนั้นแล้วครับ ย่อลงมาทยอยเข้าซื้อเนี่ยดีที่สุดนะครับในช่วงอาทิตย์นี้ สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับให้เล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่1ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอครับที่ราคา 1,816 เหรียญถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถทะลุ 1,816 เหรียญขึ้นไปได้นี่นะครับทองคำเนี่ยมันก็คือจะส่งสัญญาณซื้อระยะสั้นนะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,820 ถึง 1,822 เหรียญได้เลย ข้อที่2นะครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,820 เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,825 ถึง 1,827 เหรียญนะครับข้อที่3ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,826 เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,831 ถึง 1,833 เหรียญ ข้อที่4นะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,831 เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,836 ถึง 1,838 เหรียญ ข้อที่5ครับหมายสุดท้ายนะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับรอไว้ที่ราคา 1,838 นะครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,845 ถึง 1,850 เหรียญได้เลย ข้อที่6ครับ ใครรอซื้อของถูกนะครับให้รอทองคำครับย่อตัวลงมาก่อนนะครับที่ราคา 1,805 1,795 แล้วก็ 1,785 เหรียญนะครับทั้ง3จุดนี้ครับเป็นจุดเด้ง rebound ข้อที่7นะครับ ขีดเส้นตายครับให้กับชาวเหวที่ราคา 1,800 เหรียญกับ 1,760 เหรียญนะครับทำไมถึงขีดเส้นตายให้ 2 เส้นนะครับ เพราะว่าพอร์ตของนักลงทุนนะครับ แต่ละท่านเนี่ยนะครับมีขีดจำกัดไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งเงินทุน ทั้งเวลาทั้งดอกเบี้ยและก็อื่นๆเนี่ยนะครับ ที่โบรกแต่ละโบรกเนี่ยเขามีนโยบายที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา 1,800 เหรียญลงไปได้นะครับ ใครที่สามารถถือรอได้ หรือว่ามีเงินทุนหรือว่าสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ ท่านก็ซื้อเข้าไปอีกนะครับ โดยที่เอาด่าน 1,760 เหรียญเนี่ยเป็นเกณฑ์ในการ cut loss หรือว่าตัดขาดทุน แต่บางท่านเนี่ยเงินทุนอาจจะไม่พอหรือว่ามีขีดจำกัดบางอย่างนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา 1,800 เหรียญลงไปได้เนี่ยนะครับ ก็อาจจำเป็นต้องตัดขาดทุนแล้วก็กลับหน้าเล่นนะครับ เป็นฝั่งเปิดขาย sell ตามน้ำไปก่อนนะครับ มันอาจจะซุ่มเสี่ยงตรงที่ว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดลงไปแล้ว แล้วมา rebound กลับขึ้นมาตามแรงของเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยแล้วมันกลับขึ้นมายืนเหนือราคา 1,800 เหรียญได้นะครับ ท่านก็อาจจำเป็นต้องกลับหน้านะครับ มาเล่นฝั่งเปิดซื้อ buy อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็คือในความได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของ จุดของ 1,800 กับ 1,760 เหรียญนะครับ โอเค จบ มาดูในส่วนของท่านที่รอเปิดขาย sell กันบ้างนะครับ เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับ หรือว่าติดเหวตอนนี้นะครับ เล่นตามแผนนี้เลยนะ ข้อที่ 1 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop นะครับ ที่ราคา 1,810 เหรียญนะครับ หลุดลงมาได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,803 ถึง 1,805 เหรียญ ข้อที่ 2 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,803 เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,796 ถึง 1,798 เหรียญ ข้อที่ 3 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop นะครับที่ราคา 1,796 เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,788 ถึง 1,790 เหรียญ ข้อที่ 4 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop นะครับที่ราคา 1,790 เหรียญครับ หลุดลงไปได้เนี่ยไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,783 ถึง 1,785 เหรียญ แล้วก็ข้อที่ 5 ครับ มาสุดท้ายเลยครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา 1,785 เหรียญลงไปได้นะครับ เปิดขาย sell ตามไปได้เลยครับ เพราะทองคำเนี่ยน่าจะลงต่อ แล้วก็ไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ 1,776 ถึง 1,780 เหรียญ ข้อที่ 6 นะครับ ใครชอบเปิดขาย sell นะครับ ตอนที่ทองคำเนี่ยมันดีดตัวขึ้นไปนะครับ ก็ไปตั้งเปิดขาย sell limit รอนะครับที่ราคา 1,845 ถึง 1,850 เหรียญนะครับ ไม่เห็นกรอบนี้นะครับ อย่าหาทำเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าการที่จะเสี่ยง ไล่เปิดขาย sell เนี่ยตอนที่ทองคำขึ้นเนี่ยแล้วมันสวนเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ขาขึ้นสมบูรณ์เนี่ยนะครับมันอาจทำให้นักลงทุนเนี่ยเจ็บตัวได้นะครับยังไงแล้วก็ระมัดระวังละกันนะครับไปรอ 1845 ถึง 1850 เนี่ยถือว่าเป็นกรอบที่สูงพอสมควรแล้วยังไงเนี่ยมันชนด่าน 1850 ได้เนี่ยยังไงมันต้องย่อตัวลงอยู่แล้วนะครับ ข้อที่ 7 นะครับ ขีดเส้นตายครับให้กับชาวเหวที่ราคา 1,825 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดทองคำในอาทิตย์นี้เนี่ยยัง rebound ไม่ผ่าน 1,825 เหรียญนะครับชาวเหวเนี่ยยังลุ้นที่ให้ทองคำเนี่ยมันลงต่อได้อยู่นะครับก็ มีโอกาสที่มันจะลงไปถึงระดับหลุด 1,800 เหรียญลงไปได้นะครับก็ทำให้ชาวเหวเนี่ยได้หายใจต่อได้อีกเฮือกหนึ่ง แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุ 1,825 เหรียญขึ้นไปได้นะครับชาวเหวเนี่ยจะต้องหาทางแก้ไขพอร์ตได้แล้วนะครับเพราะทองคำเนี่ยน่าจะขึ้นไปแบบฉุดไม่อยู่แล้วนะครับก็คงมีแค่นี้สำหรับในเรื่องของ Gold Spot สรุปคำแนะนำวันนี้ให้เลยนะครับโดยส่วนตัวแล้วครับอาจารย์เติ้งครับยังขอเลือกยืนข้างฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยยังไม่หลุดต่ำกว่าราคา 1,760 เหรียญครับอาจารย์เติ้งยังไม่เปลี่ยนใจนะครับยังให้เล่นฝั่งเปิดซื้อ buy อย่างเดียวเลยนะครับก็ยิ่งลงมาก็ยิ่งซื้อครับอัดเข้าไปอีกนะครับอาทิตย์นี้ครับเราก็ไปฟันกำไรนะครับจากโบรกคืนมาบ้างนะครับหลังจากที่หลายท่านอาจจะโดนโบรกกินเงินไปเยอะนะครับอาทิตย์นี้ครับเป็นทีของท่านแล้วนะครับต้องถึงเวลาเอาคืนแล้ว ก็ถ้าเกิดใครใจไม่ถึงนะครับอย่าเล่น overtrade เด็ดขาดนะครับจำกฎ3ข้อของอาจารย์เติ้งได้ไหมนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งมาติดตามเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้กฎเหล็ก3ข้อในเรื่องของทองคำที่อาจารย์เติ้งให้ไว้นะครับกฎเหล็กข้อแรกเลยครับก็คือ 1 อย่าโลภเด็ดขาดนะครับมีกำไรแล้วก็รีบปิดทำกำไรซะนะครับบางท่านเนี่ยรอขอกำไรอีกนิดขอกำไรอีกหน่อยสุดท้ายไปไม่ถึงราคาทองคำล่วงลงมาหรือกลับขึ้นไปขาดทุนเลยนะครับก็มีให้เห็นเยอะเลย อันที่2นะครับสำคัญมากๆครับก็คืออย่ามโนนะครับอย่ามโนหรือว่าอย่าเพ้อฝันบางคนเนี่ย ติดดอยติดเหวเนี่ยก็คิดเสมอว่าเดี๋ยวมันต้องขึ้นไปถึงราคาชั้นเดี๋ยวมันต้องลงมาถึงราคาชั้นมันไม่เสมอไปนะครับถ้าบางคนเนี่ยบางคนบางเคสเนี่ยผมเคยเห็นเนี่ยติดทองคำเนี่ยราคาตั้งแต่ 1,500 เหรียญเลย ก็มีนะครับแล้วก็ลากจนถึง 2,000 เหรียญแล้วก็มีนะครับก็อันนี้อย่ามโนนะครับว่าทองคำเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงราคาของชั้นหรือว่าลงไปถึงราคาของชั้นได้นะครับเล่นตามแผนที่ให้นะครับเล่นตามเทรนที่ให้เนี่ยจะปลอดภัยที่สุด แล้วก็สุดท้ายครับสำคัญที่สุดครับก็คืออย่าเทรด overtrade หรืออย่าเทรดเกินกำลังเงินที่ตัวเองมีนะครับไม่ใช่ว่าท่านมีเงิน เท่านี้นะครับมีเงินลงทุน1ล้านบาท แต่เทรดทีโอ้โหเทรดที10ล้าน20ล้านนะครับอันเนี้ย ส่วนใหญ่จะตายเพราะ overtrade กันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือท่านมีเงินลงทุนเท่าไหร่ก็จำกัดเงินลงทุนแค่นั้นนะครับอย่าคิดว่ามีเงินอยู่ข้างหลังอีกเยอะแยะเลย หมดตัวกันมาเยอะแล้วนะครับสำหรับคนที่เล่น overtrade แล้วก็คิดว่ามีเงินสำรองอยู่ด้านหลังเยอะนะครับฉะนั้นแล้วนี่คือความหวังดีจากอาจารย์เติ้งนะครับเราก็เตือนนักลงทุนกันแบบนี้แล้วกันตรงๆนะครับ โอเคจบมาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ 96.5% กันบ้างนะครับว่ามีแผนการเล่นอย่างไร อ้าว นักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับข้อที่ 1 เลยจำง่ายๆครับ ตราบที่ทองคำเนี่ยนะครับยังยืนเหนือราคา 27,950 บาทได้อยู่นะครับทองคำเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับย่อลงมาก็ทยอยซื้อเก็บบายอย่างเดียวเลย ข้อที่ 2 ครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับมันทะลุราคา 28,300 บาทขึ้นไปได้นะครับเปิดซื้อตามไปเลยครับสัญญาณซื้อ ระลอก 2 กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวติดดอยด้วยไปรอปิดกำไรเลยที่ราคา 28,400 ถึง 28,500 บาทได้เลยนะครับและถ้าเกิดมันทะลุ 28,500 บาทได้ด้วยนะครับไม่ต้องกลัวครับเปิดซื้อตามไปอีกครับไปรอปิดกำไรเนี่ยประมาณ 28,600 ถึง 28,700 บาทได้ด้วยนะครับน่าจะไปจอดอยู่ตรงประมาณ 28,700 บาทบริเวณนี้ ข้อที่ 3 นะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา 27,950 บาทลงมาได้นะครับก็ให้เปิดขายเซลล์ตามลงมาทันทีนะครับเพราะทองคำเนี่ยมันจะย่อตัวลงไปอีกนะครับทำกำไรขาลงนะครับไปปิดกำไรที่ราคา 27,700 ถึง 27,800 บาทได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่าราคา 27,700 บาทลงมาได้นะครับก็เปิดขายตามลงมาอีกนะครับราคาทองคำเนี่ยน่าจะไปจอด ราคาประมาณ 27,500 บาทนะครับน่าจะลงไม่ต่ำกว่านี้แล้วในอาทิตย์นี้นะครับสรุปง่ายๆในอาทิตย์นี้ครับกรอบทองคำแท่งออนไลน์นะครับก็อยู่ที่กรอบราคา 27,950 ถึง 28,300 นะครับทะลุออกข้างไหนก่อนนะครับก็วิ่งตามข้างนั้นไปได้เลยนะครับก็คงจบมีแค่นี้ ก็ฝากเอาไว้นะครับถ้าคลิปนี้ดีนะครับยังไงก็ฝากแบ่งปันไปให้กับคนที่ท่านรักด้วยละกันนะครับแล้วก็ มีอะไรก็โทรมาสอบถามได้นะครับหรือว่าถามใน YouTube ก็ได้นะครับผมตอบให้ทุกคำถามนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมเนี่ยตอบให้ทุกท่านรับสายทุกท่านนะครับใครโทรมาแล้วผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ คนไหนที่ผมไม่ได้ตอบเกิน2วันเนี่ยนะครับแสดงว่ามันผิดปกติแล้วนะครับให้ท่านโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับอันนี้ผมย้ำบ่อยมากว่าอย่าเกรงใจนะครับในเรื่องของทองคำนะครับก็โทรมาสอบถามผมยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับเจอกันใหม่ในวัน จันทร์หน้านะครับยังไงฝากกดติดตามไว้นะครับถ้าเกิดในอาทิตย์นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างโลดโผนนะครับเดี๋ยวผมจะกลับเข้ามาทำคลิปให้เป็นคลิปที่2คลิปเฉพาะกิจนะครับสวัสดีครับ